ถ้าหากคุณกำลังเห็นคลิปนี้อยู่อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านค่ะ นั่นหมายความว่าเราเป็นผู้มีบุญสัมพันธ์ต่อกันชีวิตของคุณวันนี้จะเป็นอย่างไร จะทำยังไงให้เรานั้นมีความสุขและประสบความสำเร็จในวันนี้ เรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้ของเราค่ะ เราอาจจะต้องค่อนข้างที่จะมีการบริหารจัดการในหลาย ๆ เรื่องนะคะ อาจจะค่อนข้างมีความกังวล แล้วก็ต้องทำอะไรหลาย ๆ อย่างพร้อม ๆ กัน ฉะนั้นในเรื่องของการเงินในเรื่องของการงานในเรื่องของสุขภาพ วันนี้ค่อนข้างอีลุงตุงนางทีเดียว แต่สิ่งนี้ค่ะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราทุกอย่างที่เราทำนั้น เราทำไปทุกอย่างเพื่อการที่เรานั้นจะได้โอกาสดีๆ เพราะเรากำลังแสวงหาความสำเร็จ แสวงหาความมั่นคงในชีวิต เรากำลังรอที่จะให้ประสบความสำเร็จ เพราะการคาดหวัง จุดมุ่งหวังของชีวิต เป้าหมายในชีวิต ทุกอย่างที่ทำนั้นเราทำต้องมีเหตุและมีผลและมีเป้าหมายที่แน่ชัดค่ะ คุณถึงได้ยอมทุ่มเทกำลังแรงกายแรงใจรวมไปถึงการลงทุนในรูปแบบต่างๆ เพื่อความสำเร็จของคุณ และนี่คือสิ่งที่จะทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จได้นั่นคือคิดให้น้อยลงค่ะ แล้วโฟกัสให้มากขึ้น อยู่กับปัจจุบันของคุณ งานที่คุณทำสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ คิดให้น้อยลงนะคะ และปล่อยให้การกระทำของเราเรื่องราวต่างๆ นั้นเดินไปตามแบบที่มันควรจะเป็นแค่เพียงเรานั้น ลงมือทำและอยู่กับปัจจุบันให้มากขึ้น ความสำเร็จต่างๆ ก็จะสามารถสำเร็จได้ด้วยตัวของคุณเอง แต่ถ้าหากว่าวันนี้คุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำนั้นมันยังไม่เกิดผล ก็เพราะว่าเราคิดมากจนเกินไป เรากังวลมากจนเกินไป จึงทำให้เราลงมือทำได้ไม่เต็มที่ ฉะนั้นถ้ามีอะไรที่ณัฏฐ์อยากจะแนะนำนั่นก็คือคิดให้น้อยลงและลงมือทำให้มากขึ้น กำหนดเป้าหมายให้ชัดเจนแล้วลุยค่ะ โดยที่ไม่มีข้อแม้ใดๆ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จและได้ทุกอย่างอย่างที่เราต้องการอย่างแน่นอน เป็นกำลังใจให้นะคะ วันนี้ใครมีเป้าหมายอะไร พิมพ์บอกณใต้คลิปได้เลยนะคะ